สวัสดี นี่ฟ้าเอง รอบนี้เราจะขึ้นรถไฟนอนไปที่เชียงใหม่กัน คนชอบถามว่าใครถ่ายรูปให้ ก็เนี่ย มีขาตั้งกล้องคู่ใจ ไปไหนไปกัน การเดินทางก็ขึ้น เอ็ม อาร์ ที ไปลงสถานีบางซื่อ เสร็จแล้วก็นั่งวินมอไซค์บอกเขาเลยว่าจะไปเชียงใหม่ แล้วพอมาถึงก็ถามเจ้าหน้าที่เลยจ้า เดี๋ยวเขาก็จะชี้ให้ไปเองอะ เปิดมาก็ได้เพื่อนใหม่เลย เป็นคนต่างชาติ เขานอนเตียงข้างบน
ตอนนี้อยู่ที่รถไฟนอนแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ ใช่ประมาณสักสองทุ่มเขาก็จะเริ่มปูเตียงให้นอนกัน นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ฟ้าเลือกนอนชั้นล่าง เพราะว่าตอนเช้าอยากเห็นวิว แล้วก็มันจะได้เดินไปห้องน้ำแบบสะดวกหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้ามาถ่ายบรรยากาศให้ดูละกันเนาะ
ไปแล้ว Good night สวัสดีจ้า รอบนี้ฟ้าก็จะเดินทางโดยรถไฟนอนนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบแปด บาท เป็นชั้นล่างนั่นเอง ส่วนตอนนี้ดึกๆอะนอนไม่หลับ หิว ดีนะมีนมติดไว้ กินนมก่อนนอน เดี๋ยวไปนอนก่อนละ บาย เวลา เจ็ดโมงสิบห้านาที ก็จะเริ่มถึงที่หมายนะคะ พอลงจากสถานีรถไฟฟ้าก็นั่งรถแดงมาเลย จริงๆจะนั่งแก๊ปแหละ แต่คนที่เป็นต่างชาติอะเขาชวนนั่งรถแดง
ลงจากรถไฟก็มานั่งรถแดง โอ้ยเบรกปวดมือเป็นแบบเหมาๆนะคะ จริงๆอ่ะ ฟ้าต้องฟ้าจะนั่งไปที่ขนส่งทางช้างเผือก ราคาหนึ่งร้อยบาท แต่ทีนี้มีผู้ชายที่เป็นต่างชาติที่นั่งรถไฟแบบที่นั่งเดียวกันด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็ เออเราก็ขึ้นรถมาด้วยกันเขาไปลงที่พักเขาไงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จ่ายเงินให้ฟ้า ฟ้าก็เลยไม่ต้องมาเสียเงินค่ารถก็ประหยัดรถอีกแมตช์หนึ่งไม่รู้จะรีวิวค่ารถยังไงเลย เพราะว่าเราไม่ได้เสียตังค่ารถ <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ขนส่งทีเดียวเลยกัน สถานีขนส่งท่าช้างเผือกนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปดูตั๋วข้างในนะคะดูสภาพความแบบทุลักทุเลหนัก อื้อ
ได้ร้านข้าวแล้วนะคะ อืมกะเพราหมูกรอบ แถวๆขนส่งก็จะมีร้านอาหาร ร้านข้าว ร้านก๋วยเตี๋ยว ก็อยู่ที่เลือกกินกันเลยนะ ส่วนค่ารถเมล์ไปเชียงดาวราคา สี่สิบสี่ บาทค่ะ
ถึงแล้วค่ะ บขสเชียงดาว สภาพเพิ่งตื่น ตอนนี้กำลังรอป้าผ่องมารับป้าผ่องก็เป็นเราได้คอนแทคมาจากที่พัก ป้าผ่องจะรับเราจากจุดเนี้ย จากจุดบขสเชียงดาวขึ้นไปบนที่พักบนเขา แล้วป้าผ่องอยู่ไหนอ่ะ อันนี้เป็นรถนะคะ ติดต่อจากป้าผ่อง ที่จะไประเบียงดาว
ป้าผ่องก็จะรับคนอื่นๆมาด้วยนะคะ มารวมกันไปทีเดียวเลย การเดินทางก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็จะถึงที่หมาย
อันนี้เป็นที่พักนะคะ จริงๆฟ้าถึงแล้ว แล้วฟ้าก็เอาของมาวางเรียบร้อย แล้วก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามา ข้างในมันก็ค่อนข้างจะ <laughs> รกๆหน่อยนะ นี่นะคะ เป็นเต็นท์แบบนี้ ไม่มีปลั๊กไฟ แล้วก็ไม่มีพัดลมให้นะคะ เราจะไปชาร์จแบตได้ที่เดียวก็คือส่วนกลางเท่านั้น
ตอนกลางวันก็จะค่อนข้างร้อนนะคะ อากาศก็ร้อนปกติทั่วไปเลย ฟ้าก็จะมาจัดของ จัดเต็นท์ แล้วก็เตรียมถ่ายรูปเล่นค่ะ แล้วคนชอบถามว่าใครถ่ายให้ ก็เนี่ยอย่างคลิปนี้ยังใช้ขาตั้งกล้องเลยอะ เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดูนะ เป็นไง ประหนึ่งว่ามีฟิลแฟนถ่ายให้
วิวหน้าเต็นท์ ลมกำลังมาเลย ภาวนาขอให้ฝนตก เพราะว่าถ้าฝนตกเราก็จะเห็นหมอก อุ๊ย ลมแรงมากอ่ะ แล้วรู้สึกถึงละอองฝน เพราะว่าฝนจะตกแน่เลยอ่ะ อยากให้ตกมาก เพราะถ้าตกมันก็จะเย็นแล้วเราก็จะเห็นหมอกไง ฟ้าก็คือ แอบภาวนาขอพรว่าขอให้ฝนตกเถอะ เราอยากเจอหมอก อุ๊ย อุ๊ย ต้องตกแน่เลย ตื่นเต้นอ่ะ ลูกชิ้น
นี่สินะฟ้าหลังฝน ก็สวยจริงๆอะ ได้เห็นสายรุ้งด้วย
ธรรมชาติเวอร์
ก็วานให้คนอื่นเขาถ่ายให้หน่อย
หันหลังไหม
ได้
มันก็เขินๆอยู่นะ แต่ก็ด้านได้อายอดอะนะ มาคนเดียวก็แงะ
อาหารเย็นมาแล้วนะคะ นี่ มีสี่อย่าง แล้วเราจะกินหมดไหมเนี่ย วิว สวยเนาะ
จากการที่ไปเที่ยวคนเดียวมาหลายๆครั้ง ฟ้าก็คิดคำหนึ่งขึ้นมา เป็นคำที่ฟ้าพูดตั้งแต่การไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกเลยก็คือว่า การมาเที่ยวคนเดียวทำให้รู้ว่าอาหารในมื้อหนึ่งอ่ะ มันมากเกินไปสำหรับการกินคนเดียว ก็แค่นั้นแหละ แล้วบางทีเวลาเราเจออาหารอร่อยๆหรือวิวสวยๆอย่างเงี้ย มันไม่รู้จะหันไปบอกใครอะว่าเฮ้ยอร่อยมาก เฮ้ยสวยมากเลยดูดิ ไม่มีคนเออออด้วยเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้เศร้านะ ไม่ต้องมาบอกให้สู้ๆนะ นอนแล้วนะคะ สองทุ่มกว่าๆ มืดตื่นเลย
พาทุกคนมาเจอหมอก
ฟ้าตื่นเช้ามากตั้งแต่ตีสี่หรือตีห้าเนี่ยแหละ แล้วหมอกก็เยอะมากๆ แต่ฟ้าไปอาบน้ำไง ออกมาหมอกก็เลยลางๆหมดเลย เนี่ยไม่มีใครถ่ายให้ก็ตั้งกล้องถ่ายเอง ลุกดิกลุกดิกวนไป ไม่เคยอยู่เฉยๆอะ ทำขึมไม่ได้สักที แล้วเราก็จะถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆ นั่งกินลมชมวิว อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะ สวยจริงๆอะ มันเหมือนภาพวาดจริงๆนะ ถ้าใครมากับแฟนอะ เชื่อดิ โคตรโรแมนติกเลยอะ ไว้มีแฟนจะพามาอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ตอนเนี้ย เออ ก็นะ ไม่เป็นไร เที่ยวคนเดียวก่อน
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ถ่ายจากบรรยากาศในเต็นท์ ตอนเช้ามีหมอกด้วยแหละ แต่ว่าฟ้าไปอาบน้ำอะออกมาอีกทีนึง หมอกหายไปแล้ว เลยถ่ายมาได้นิดหน่อยเอง อากาศตอนเช้า อยู่ที่ ยี่สิบ องศา แต่ตอนกลางวันอะก็ร้อนร้อนปกติทั่วไปเหมือนที่อื่นปกติทั่วไปเลย แต่ว่าตอนเช้าอะยี่สิบ องศา ตอนแรกก็ตอนมากลางวันมันร้อนมากเลยอะ ไอ้เราก็คิดว่า เอ๊ะ มัน มันจะอยู่ได้ไหม กลางคืนแบบมันเราแบบไม่มี ปลั๊กไฟไม่มีพัดลมให้เลยอะไรเงี้ย สรุปหนาว เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับเลย เพราะว่ามีเต็นท์อื่นเสียงดัง แล้วก็ ไก่ขัน เสียงกล หมาเห่า มาครบเลย เสียงคุยกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็หลับหลับตื่นตื่นแทบไม่ได้นอนเลยอะ แต่อากาศดีอะวิวสวยมาก ยังมีหมอกจางๆอยู่เลยอะ เดี๋ยวฟ้าจะให้ดู อาหารเช้านะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มแล้วก็ มีโอวัลตินหรือกาแฟซองให้ สวยไหม อาหารเช้าเขายกมาให้ ที่หน้าที่พักนะคะ ก็จะมี ข้าวต้ม แล้วก็พวกโอวัลตินน้ำร้อน แล้วก็ดูวิวเพลินๆ
ก็จะกินอาหารเช้ามีพวกข้าวต้มโอวัลตินที่พักก็จะยกมาให้หน้าห้องเลยนะคะ ดูวิวกินข้าวดี มันหาแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะ ปีหนึ่งเราจะเจอแบบนี้สักกี่ครั้งอ่ะ ถูกปะ ชอบมีคนมาถามว่าเหงาไหมเที่ยวคนเดียว มันมีเหงาบ้าง แต่มันไม่ได้เหงาแบบทรมานอ่ะ มันแค่วังเวงตอนนอนเฉยๆ แต่มันก็ผ่านมาได้ทุกทริปอ่ะ
เดี๋ยวฟ้าจะพาไปดูห้องน้ำละกัน ห้องน้ำมีสองห้องนะคะ อันนี้เป็นส้วมแบบนั่งยองๆ แต่เอ๋ <laughs> อันนี้ก็เป็นส้วมแบบเป็นชักโครก แล้วก็มี ฝักบัวแบบนี้นะคะ ห้องน้ำสะอาด แต่ว่าน้ำไหลเบามาก อะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฟ้าออนทัวร์ มีนักท่องเที่ยว อันนี้จุดชาร์จแบต แล้วก็เป็นร้านกาแฟชมวิว มุมให้ใช้ชาร์จแบตจะมีแค่จุดเดียวนะคะ เป็นจุดนี้ จุดนี้จุดเดียวเท่านั้น
คนที่ไม่ได้พักที่นี่ก็มาเที่ยวได้นะคะ ยินดีรับนักท่องเที่ยวค่ะ ก็จะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้ สวยเนาะ
เอาโกโก้เย็นค่ะ อะไรแล้วโกโก้เย็น สอบถามค่ะ คือ คืนนี้จะไปบ้านฮักเฮือนสุขอะค่ะ เดินไปไปยังไงบ้างเหรอคะ
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้น้องพาไปนะ
เดินต้องขึ้น
ทะลุไปตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องขึ้นบันไดใช่ไหมคะ อ๋อ เดินทะลุตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ทะลุตรงนี้ได้ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเอาของก่อน ไปบ้านฮักเฮือนสุขนะคะ ทางทะลุไปได้ ไหวไหม ถึงแล้ว
เหตุผลที่พักใกล้ๆก็เพราะว่าไม่อยากเดินทางไกล ก็เลยเชียงดาวสองคืนเลย มีแต่คนถามว่าอยู่ทำไมสองคืนมาทำอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันอะแต่มาไว้ก่อน
อันนี้เป็นที่พักบ้านฮักเฮือนสุขนะคะ ที่พักคืนที่สองของฟ้าเอง เราไม่ได้นอนแบบเต็นท์แล้ว เรานอนแบบเป็นบ้าน ที่นี่นะคะคืนละ คนละเจ็ดร้อยบาท ปึ๊บปึ๊บอุ๊ย บูลลี่คนโสดเปล่าอะมีหมอนใบเดียว อ๋อสองใบ จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะห้อง แล้วที่ดีก็คือมีห้องน้ำในตัว แต่ว่า สัญญาณ Wi-Fi อ่อนมากๆ เป็นแบบนี้ เวลาจะใช้ไฟฟ้านะคะ ก็ต้องไปใช้ที่จุดเดียวก็คือตรงคาเฟ่ เท่านั้นนะคะ ไม่มี ปลั๊กไฟให้
พอหิวเราก็จะมาทานข้าวนะคะ เป็นของที่พักเลย ก็ราคาจะประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรประมาณนี้ แล้วเราก็สั่งกะเพราหมูสับไข่ดาว เป็นอาหารเบสิกเลย มาเชียงดาวรอบนี้กินกะเพราไปแล้วสองมื้อนะคะ ความไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะเราก็ควรที่จะอยู่จุดตรงกลางตรงเนี้ยบ่อยๆ เพราะว่าเป็นที่เดียวในการที่รับสัญญาณได้ แล้วก็เล่นเน็ตได้บ้าง แต่บางทีสัญญาณก็ขาดขาดหายหายๆตอนกลางคืนเล่นไม่ได้เลย ทำใจไว้นะคะ
น้ำพีชโซดานะคะ แก้วนี้หกสิบบาท
พอเริ่มตกบ่ายก็เริ่มมีลมแรงๆ แล้วก็เริ่มอากาศเย็นขึ้นแล้วค่ะ ทีนี้แหละ เอ้ย สบายเลย เราจะทำอะไรไม่ได้ นอกจากนอนค่ะ นอนหลับเลย ตอนแรกกะจะนอนเล่นๆน่ะ แล้วสักพักมันก็หลับจริง แบบจริงจังเลยอะ หลับได้ตื่นนึง
ตอนนี้เย็นแล้วนะคะ แต่ว่ายังสว่างอยู่เลยอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะเราอยู่แบบบนดอยที่สูงก็เลยยังสว่าง จะหกโมงเย็นแล้ว ก็จะเดินเล่นรอบๆหมู่บ้านนะคะ นี่มาสำรวจซะหน่อย เพราะเมื่อวานไม่ได้สำรวจอะไรเลย ที่พักมีหลายที่มากๆ จริงๆ walk in มาก็ได้นะ ถ้าแบบมีหลายที่มากๆเลยอากาศดีๆทั้งนั้นเลย อุ้ยบ้านนี้วิวสวยจัง ก็จะมีร้านค้า อืมเราก็จะเดินไปดูเรื่อยๆ ไปสำรวจว่าเขาขายอะไรกันบ้าง แต่เมื่อกี้เดินผ่านร้านขายปลาเผาอ่ะ หอมน่ากินมาก แต่เรามีอาหารเย็นรออยู่แค่อาหารเย็นน่ะ กับข้าว กี่อย่างอะ สามสี่อย่างเงี้ย ก็กินไม่หมดแล้ว มีลูกชิ้นทอด
มาถึงเชียงดาวแล้วก็หาขนมกินซะหน่อย จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก ขนมไดโนเสาร์จ้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไร แต่มันนึกอะไรไม่ออกอ่ะ สุดท้ายก็ได้ขนมไดโนเสาร์มา มาให้รู้ว่าได้กินขนมแล้วนะ ไม่ ยี่สิบห้าบาท แล้วก็ตั้งกล้องถ่ายรูปไปอีกหนึ่งแมตช์ เป็นไง วิวดีแม่
ซื้อน้ำอีกแล้วค่ะ ที่เดิมเป็นน้ำของที่พักนะคะ ที่บ้านฮักเฮือนสุข อันนี้ฟ้าสั่งบลูเลมอน รสชาติเป็นไงเนี่ย อืม แต่ตอนแรกฟ้ากินพีชโซดาอร่อยนะ หอม อันนี้ก็จะแบบเหมือนบลูฮาวาย แต่ว่ามีความเปรี้ยวขึ้นมา ก็อย่างว่าเนาะ มันมีชื่อเลมอน อากาศเริ่มเย็นแล้ว ตอนนี้หกโมงกว่าๆ อากาศอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศานะคะ ก็อากาศกำลังดีเลย อันนี้วิวของที่พักเราเอง อยู่กับวิวภูเขา พรุ่งนี้ฟ้าจะไป พักที่บ้านสุกกิ๊กห้วยกุบกับ ไปห้วยกุบกับ ก็ไม่พ้นวิวแบบแนวภูเขาเหมือนกัน เราก็จะอยู่กับเขาไปตลอดเลย สี่วันสามคืน เที่ยวให้จุใจ ได้เวลาอาหารเย็นแล้วค่ะ มาดูมื้อเย็นกันว่ามีอะไรบ้าง เป็นที่พักคืนที่สองนะคะ ที่พักบ้านฮักเฮือนสุข กับข้าวก็จะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวเย็นกับบรรยากาศดีๆค่ะ สุดท้ายแล้วก็กินข้าวไม่หมดอยู่ดี ทุกครั้งทุกมื้อที่ไปเที่ยวคนเดียว เหมือนเขากะกับข้าวมาสำหรับกินสองคนยังไงอย่างนั้นอะ แต่ก็ ไม่เป็นไร ก็อร่อยกินอิ่มเหมือนเดิม เดี๋ยวจะกินให้ดู ว่ามันอร่อยแค่ไหน กินจนอิ่ม อิ่มมาก แต่ก็ไม่หมดสักที ฝนตกแล้วค่ะ เราก็มาจุดศูนย์กลางเพื่อมาชาร์จแบต แล้วเราก็ได้นั่งคุยกับคนอื่นๆด้วย
เหมือนเป็นจุดไฮไลท์ที่แต่ไม่ได้ถ่ายเหมือนกัน
ใช่ ก็ก่อนก่อนทางขึ้นอะไรเงี้ย
อันนี้ได้ถ่ายป่ะคะ ได้แวะป่ะ
ไม่ได้ไปเขาทำถนน <laughs> ถ้าถ่ายก็จะลาดยางครึ่งหนึ่งไอ้นี่ครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วคือจะเห็นดอยหลวงอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่แบบเป็นแค่วิวแบบว่าเป็นคล้ายๆ
เรากางมุ้งนอนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ พอเริ่มพระอาทิตย์ตกดินอย่างเงี้ย สัญญาณโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ Wi-Fi ที่ว่าใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้ คือจะอัพรูปจะอัพสตอรี่อะไรเงี้ย ทำอะไรไม่ได้เลย ก็ได้แต่ นั่งดูรูปวนไปรอพรุ่งนี้เช้า เราถึงน่าจะใช้ทุกอย่างได้เหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นประมาณตีห้าครึ่ง จะไปดูหมอกกัน หวังว่าจะเจอหมอกนะ คืนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวนอนแล้ว ที่ที่นอน ฝันดีนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ วิวหน้าห้องพัก หมอกเต็มเลย พาไปดูหมอก ชักจะตกหลุมรักเชียงดาวเขาแล้วอะสิ ดูหมอกดี อยากจะพุ่งตัวไปตรงนั้นเลยอะ แล้วก็มาที่กองไฟ แต่ที่ไฟลุกเยอะๆอะ เป็นเพราะฟ้าเอาไม้เอาอะไรไม่รู้ไปใส่สุมๆอะ จนไฟมันแรงขนาดนี้เลยอะ เขินเลยอะ เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สองกันนะคะ เราเพิ่งเดินทางได้ครึ่งทางเอง อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ